สำบายดีสุผู้สุคนค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้ว กับช่องคนเมืองขอนในต่างแดนนะคะ ยามมื้อเช้าวันอาทิตย์ตอนสายๆนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงเช้าเนาะ ต้นไม้ดอกไม้สวยงามค่ะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเนาะ ต่างว่าเป็นการเก็บภาพเก็บคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ไว้ถ้าเบิ่งกันยาวๆนะคะ เพราะว่าอยู่นี่ฤดูหนาวนี่สิยาวกว่าฤดูร้อนนะคะ หน้าหนาวมานี่ก็สวยอีกแบบนึงค่ะ นะคะ ก็เลยเก็บภาพไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยพอมีเวลาสิได้ถ่ายคลิปถ่ายภาพสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ <laughs> พี่น้องคนก็สิว่าก็ฮู้อยู่ว่าดอกไม้นะ จริงๆแล้วข่อยบ่รู้ว่าลาวมีชื่อว่าดอกอีหยังนะ แต่ถ้าให้ข่อยเอิ้นนั่นข่อยก็สิเอิ้นว่าดอกกุหลาบป่าล่ะค่ะ เพราะว่าอิหยังว่าติพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดอกตูมเขาเนาะ นี่ ดอกตูมเขานะคะ รวมถึงดอกบานนะคะ เนี่ย ก็สิมีความคล้ายกับดอกกุหลาบเนาะ แต่ว่าเป็นหยังคือเอิ้นว่าดอกกุหลาบป่าวะติ เพราะว่านี่ค่ะพี่น้อง นี่ เพราะว่าหนามเขานี่แบบว่าสุดยอดเลยค่ะ ถ้าว่าดอกกุหลาบเขาก็มีหนามอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้หนามนี่ขึ้นทุกแขนงทุกรูขุมขนเลยค่ะ ลองเบิ่งละ ข่อยก็เลยเอิ้นเองนะ ว่าดอกกุหลาบป่า เพราะว่าดอกตูมเขาก็สิมีลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ มันก็จะเป็นเนี่ยดอกตูมนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง ส่วนย่างข้ามฝั่งมาฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านพี่น้องเบิ่ง ดอกหญ้าค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง สีแบบว่า สีสันแบบว่า สลับกันสดใสมากเลย พุ้นละเป็นแถวยาวไปนำข้างทางไปเลยนะคะ อันนั้นก็สิเป็นทุ่งหญ้าเนาะ บ่แม่นทุ่งข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เขาเจ้าปลูกหญ้าไว้ให้งัวนะ ของฟาร์มงัวนะคะ เราได้เก็บภาพบรรยากาศ วันหยุด วันพักผ่อนวันอาทิตย์มาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สวยบ่คะพี่น้อง ตอนนี้อยากมีแดดเริ่มออกแน่แล้วนะคะพี่น้อง อากาศอยู่นี่มื้อละสามฤดูค่ะ <laughs> ข่อยก็ออนซอนอุ้มดอกกุหลาบป่าของข่อยนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ตัดไปใส่แจกันพระอยู่ค่ะพี่น้อง ส่วนหันมาฝั่งนี้นะคะ ก็สิเป็นบ้านพ่อปู่เนาะ ที่ว่าเพิ่นเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาว ตอนนี้เพิ่นก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นทาสีขาวก็ดูเป็นสะอาดสะอ้านตา ดูแบบสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็สิประมาณนี้อะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นสนนะคะ นี่พี่น้องเบิ่ง สูงมาก ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่ของแฟนพ่อปู่เนาะ นี่แหละอันที่เพิ่นให้พันธุ์ข่อยมา เพิ่นให้ตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง ตอนที่ข่อยมาปีแรกนะคะ เพิ่นก็ได้แบ่งแบบว่า เวลาเขาแตกแขนงออกมานะคะ เนี่ย เขาแตกแขนงออกมาแบบนี้ เพิ่นก็เลยถอนแล้วก็แบ่งให้ข่อยนะคะ ข่อยก็ปลูก ปลูกไปแล้วก็ ของข่อยว่าจะเริ่มปีแรก ปีสองมาเขาแตกออกมาคือกัน ข่อยก็ขยายเองนะคะ ข่อยก็ขยาย ขยาย ขยาย นี่ ที่มันแตกออกมาที่เพิ่นก็สิถอนแล้วก็แบ่งให้ข่อยเนาะ นะ ก็แบ่งให้ข่อยไปนะคะ แล้วข่อยก็เริ่มขยาย ขยาย ขยาย แล้วก็เลยได้ตรงนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแปลงของข่อยเองนะคะ นี่แหละ จากที่เพิ่นให้มา ข่อยก็มาปลูก ปลูกแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ พันธุ์ที่เพิ่นให้มาลูกเขาสิบ่ใหญ่นะคะ เนี่ยลูกสิบ่ใหญ่ แต่ว่ารสชาติเขานี่คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหญ้าขึ้นอีกแล้วค่ะพี่น้อง ทันได้มาถอนอยู่